วันนี้ครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานพระราชานุญาตถอดยศกองอาสารักษาดินแดนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงมีพระราชโองการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยยศทุกชั้นตรานายทักษิณชินวัตรที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้ลงโทษจำคุกและยังมีข้อหาฐานอื่นๆอีกหลายคดีอีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรเป็นพฤติการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งประกาศลงวันที่ 30 มีนาคม 2562 แล้วนั้น
บัดนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยขอพระราชทานถอดยศกองอาสารักษาดินแดนนายทักษิณชินวัตรออกเสียจากยศนายกองใหญ่ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2562 เนื่องจากมีการกระทำความผิดศาลพิพากษาถึงที่สุดลงโทษจำคุกและเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาแล้วหลบหนีไปตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติยศและเครื่องแบบผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตถอดยศกองอาสารักษาดินแดนนายทักษิณชินวัตรออกเสียจากยศนายกองใหญ่
มากลับมาที่เรื่องของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไปพบพนักงานสอบสวนที่สน.ปทุมวันแล้วก็มีการจะส่งคุณธนาธรขึ้นพิจารณาในศาลทหารนะครับมีความเห็นออกมาจากพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ได้ถึงกรณีที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถูกตำรวจแจ้ง3ข้อหาด้วยกัน เป็นความผิดตามมาตราอาญานะครับ116ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายมาตรา189ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาและมาตรา215มั่วสุมตั้งแต่10คนขึ้นไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองซึ่งคุณธนาธรก็บอกว่าแหมกังวลที่ต้องขึ้นศาลทหารนะครับ ก็คือว่าใครๆก็ขึ้นศาลทหารกันอย่าไปกังวลมากนัก
ครับแต่ทีนี้เรื่องที่ประเด็นที่ข่าวมักจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับรวมทั้งช่องเราด้วยก็คือว่าเรื่องนี้
นะฮะ
ถ้าจะเข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็แนวโน้มของการตัดสินก็ต้องไปดูว่าคดี คดีที่เป็นต้นทานของเรื่องเนี่ยคือคดีครบรอบ1 ปี ใช่ไหมครับคดีครบรอบ1
อืม
ปี ตอนนั้นที่ไปชุมนุมประท้วงของโรมแล้วก็พวกเนี่ย
อืม
ครับ
คดีจบหรือเปล่าจบหรือยัง
อืมนั่นน่ะสิ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าจะได้รู้เรื่องนี้
อืม
นะครับแต่ในทางกลับกันสิ่งที่อยากจะรู้เหมือนกันก็คือว่าศาลทหารเนี่ยจะทำอะไรได้แค่ไหนอันนี้ต้องขอถามแฟนๆรายการนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะถ้าโดยสามัญสำนึกเนี่ย ถ้าเปิดสภาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะสสได้เอกสิทธิ์ไหมฮะเหรอ
อืม
อืม
หรือว่าการขึ้นศาลเนี่ยจะได้เอกสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่แต่ถึงตอนนั้นในเมื่อคสช.ไม่อยู่แล้ว แล้วถ้าในเมื่อมาตรา 44 ไม่อยู่แล้ว
การขัดคำสั่งใช่ไหม
องค์กรเหล่านี้ องค์กรเหล่านี้ซึ่ง เกิดขึ้นมามีอำนาจหน้าที่ตามองค์กรและคำสั่งดังกล่าวเนี่ยยังจะอยู่ได้ต่อไปอีกหรือไม่ไง
อันนี้เป็นประเด็นนะอาจารย์
อืม
อืม
วิโรจน์เพราะว่าเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมื่อองค์กรไม่อยู่เนี่ยความผิดถูกยกเลิกไปหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่งั้นทุกคนก็รอนิรโทษกรรมหมด
อืมแต่ว่าเมื่อ
ถูกไหม
ไม่องค์กรไม่แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยคำสั่งของคณะปฏิวัติมันยังอยู่นะ
ปลายปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ไง
มันยังอยู่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีการล่ารายชื่อของไอลอออกมาว่า
อ่า
เมื่อพ้นคสช.ไปแล้วด้วยใช่ไหม
อืม
คำสั่งตามมาตราที่คสช.เคยประกาศใช้ควรต้องถูกยกเลิกไปด้วย
ครับ
อืมนะฮะ
แต่ในเมื่อคำสั่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปมันไม่โดนยกเลิกนะคำสั่ง
อืม
ไม่โดน
ที่เกี่ยวกับคนเนี่ยจะโดน
อืม
ก็ยังอยู่แต่เขาควรจะยกเลิกไงเพราะว่าจริงๆก่อนการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็มีการยกเลิกเซตไปเซตหนึ่งแล้ว
ยกเลิกด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ที่เรื่องของการห้ามบุคคลเดินทางต่างๆก็ถูกยกเลิกไปใช่ไหมแล้วก็
ใช่ แต่นั้นมัน
ใช่ฮะ
หลายๆเรื่องไปแล้ว
อันนี้ยังเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าต้องไปดูทางทีมข่าวอาจจะไปค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะว่าผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว
อืมอืม
นะครับ
นะครับขณะที่กรณีที่คุณธนาธรถูกนำขึ้นสู่ศาลทหารนะครับทำให้ Amnesty International มีการ ออกเป็นรายงานแล้วก็ท้วงติงต่างๆแต่ว่าวันนี้ทางพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสช.ได้กล่าวถึงสิ่งที่ Amnesty พูดนะครับว่าที่ผ่านมาไทยใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อปิดปากฝ่ายตรงข้ามบอกว่า Amnesty อาจจะเข้าใจสับสนการดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายกติกาสังคมไม่ได้มีการไปปิดปากหรือว่าเปิดปากใครการพูดแสดงความเห็นในเรื่องต่างๆยังทำได้ตามปกตินะครับแล้วก็จะไม่สามารถไปบีบบังคับใครได้การให้ความเห็นจากองค์กรต่างประเทศอาจจะมีลักษณะเฉพาะตามธรรมเนียมองค์กรที่ได้รับข้อมูลมาแบบจำกัดไม่ต่างจากอดีตเชื่อว่าส่วนใหญ่คุ้นชิน
นะฮะยืนยันนะครับว่าผู้ถูกกล่าวหาได้รับสิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมตามปกติเช่นการให้พยานหลักฐานในการพิสูจน์ความจริงการแก้ข้อกล่าวหาการใช้กลไกในกระบวนการสืบสวนสอบสวนการได้รับสิทธิคุ้มครองตามหลักกฎหมายไม่ต่างไปจากการดำเนินคดีของบุคคลอื่นๆในคดีอื่นๆในศาลเฉพาะทางอื่นๆเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามหลักกฎหมายเคารพในสิทธิเสรีภาพของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนะฮะ
อืม
พันเอกสิริจันทร์นะครับยัง กล่าวว่านะฮะการพิจารณาคดีในอำนาจของศาลทหารอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งผลการพิจารณาคดีที่ผ่านมาก็ไม่เคยปรากฏพบข้อกังขาใดๆทุกอย่างล้วนเป็นไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏเพื่อให้ทุกฝ่ายได้พิสูจน์ความจริงไม่มีวิธีการใดเลยที่เป็นการปิดปากอย่างที่แอมเนสตี้ใช้คำนี้กล่าวหาทางการไทยขอเรียนว่าสังคมไทยเป็นหนึ่งเดียวแม้จะมีหลากหลายในความคิดเห็นทางการเมืองคนไทยทุกคนก็ยังได้รับการปฏิบัติในมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
ส่วนผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามหลักนิติรัฐเพื่อความสงบสุขของสังคมไทยนะพันเอกหญิงสิริจันทร์ก็ยังกล่าวอีกนะครับทิ้งท้ายไว้ว่าการเรียกร้องสิทธิตามบทบาทขององค์กรก็ว่ากันไปแต่คุณหลีกเลี่ยงการสร้างให้สังคมไทยเกิดการแบ่งฝ่ายและขอให้รับฟังกระแสสังคมไทยเป็นส่วนใหญ่ต่อประเด็นดังกล่าวด้วยเพื่อวางบทบาทขององค์กรในจุดที่พอเหมาะพอควรต่อไปนะ
เดี๋ยวกระแสสังคมของคนไทยส่วนใหญ่นี่คืออะไรฮะคือตอนนี้หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องไปขึ้นศาลทหารอีกใช่
ฮะ
คือมันมีหลายประเด็นหนึ่งก็คือที่เขา
ไหมครับ ไม่แต่ ว่าทางพลเอกหญิงศรีจันทร์
ใช่เขาบอก
ไปโจมตีแอมเนสตี้ตอนนะ
อืม
แต่
ฮะ
อืม
คุณสิริจันทร์เนี่ยเขาพยายามจะอ้างว่าศาลทหารเนี่ยใช้มาตรฐานเดียวกับศาลอื่น ทีนี้ <coughs> มันคำถามที่หนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นทหาร
แต่มันใช่เหรอพี่ ใช่
อืม
สองก็คือว่าตกลง มันไม่ใช่ศาลทหารมันเป็นศาลรัฐประหารถูกไหมเพราะว่าถ้าเป็นศาลคือศาลทหารเขามีไว้จัดการทหาร
ใช่ฮะ ใช่
แต่นี่
ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของทหารทีนี้
ใช่ฮะ
อืม
ศาลทหารเนี่ยขยายภารกิจออกมาในช่วงทาง
อ่า
ช่วงที่เกิดรัฐประหาร
การเมืองที่ทหารเนี่ยมีอำนาจทางการเมือง
อืม
ก็เลยทำให้ศาลทหารต้องมาตัดสินคดีทางการเมืองใช่ไหมครับซึ่งประเด็นเนี้ยคนเขาก็เลยสงสัยว่าในเมื่อเป็นพลเรือน
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วขัดคำสั่งของทหารที่เข้ามาอยู่ในการเมืองเนี่ยต้องขึ้นศาลทหารเลยทำไมไม่ขึ้นศาลธรรมดา
อ่า ฮะ ก็ศาลในเมื่อมันมีกฎหมายอยู่แล้วศาลธรรมดาก็สามารถที่จะพิจารณาได้
ใช่แต่นี่เขาอาจ
อืม
ถูกไหม
จะมองไงว่ามันเป็นคำสั่งของทหารที่เข้ามาในการเมืองแล้วก็ไปสั่ง
อ่า
เนาะมันเป็นเรื่องเขตอำนาจศาลซึ่งเขาพยายามจะอ้างตรงนี้
อ่าอ่า อ่า
อืม
แต่จริงๆเนี่ยเราเคยคุยอันนี้เราไม่อยากจะบิ้วกระแสเพราะว่าเราเคยคุยกับทนายอานนท์ใช่ไหมคือบางครั้งศาลทหารเนี่ยบางครั้งอาจจะใจดีกว่านะ
ใช่ เขาบอก เขาบอกรับฟังความคิดเห็นมากกว่า
เพราะว่าอยู่ภายใต้แรงกดดันสูงกว่า
อืม
แบบนี้ต้องออกมา
อืม
ฮะ
ดีเฟนต์ทุกวันศาลธรรมดาเขาไม่ต้องออกมาทำอะไรอย่างนี้ไง
ฮะ
ฉะนั้นจริงๆศาลทหารเนี่ยก็เดี๋ยวไปได้คือในแง่ของคดีเนี่ยเราไม่รู้หรอกศาลเขา
อืม
อืม
จะตัดสินยังไงแต่ว่าพูดง่ายๆจริงๆแรงกดดันเนี่ยศาลทหารโดนแรงกดดันจากสังคมมากกว่าศาลปกตินะ
ใช่ มีเยอะกว่า นะฮะ
เพราะศาลฐานอุทธรณ์ไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าอุทธรณ์ได้
เข้าใจว่าได้ฮะมีอีกขั้นหนึ่งมีสองขั้น
อ๋อมีขั้นหนึ่ง
นะฮะอาจจะไม่มีสามแต่ว่าศาลทืหารเนี่ยถูกกดดันเยอะ
อ ม
อ่า
อืม
ฉะนั้นการถูกกดการทหารศาลทหารเนี่ยเขาเรียกอะไร อาจจะภูมิต้านทานดูเหมือนเป็นทหารแต่แรงกดดันที่สังคมโถมเข้าไปทุกวันในศาลทหารเนี่ยหนัก
อ่า อ่า อ่า
อืม
นะเห็นทนายอานนท์ก็บอกว่าเหมือนศาลท่านรู้ว่า
นะครับ
พูดตรงๆมันไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่เท่าไหร่
อ่า
แล้วหลายท่านก็ไม่ได้จบนิติศาสตร์มาอะไรต่อแม่ต่างๆเพราะว่าสิ่งที่เขาคุ้นชินคือการดูตามวินัยทหาร
ดูตามวินัยทหาร
แต่นี่เรื่องว่าจะไม่มีวินัยทหารใช่ป่ะ
ฮะ
คุณธนาธรไม่ได้ผิดวินัยทหารตรงไหน
ใช่
ฮะ
ใช่ไหม
แต่หมายความว่ายิ่งดึงดันไปในทางนี้เนี่ยภาพลักษณ์ขององค์กรมันเสีย
ก็เลยทำให้ต้องมีการออกมา
ใช่
ก็
ชี้แจงกันทียิบ
ถึงต้องไปชี้แจง
ใช่ไง
พันเอกวินไทยก็
หน่อย
แต่ฟังพันเอกวินไทยแล้วผมงงแกพูดตัดสินเหมือนคุณธนาผิดเลยอ่ะก็ยังไม่ผิดเลยนะถูกไหมฮะจนกว่า
นะ
คือถ้าที่เราฟังดูคือคุณธนาธรไม่ได้บอกหนึ่งไปโอ้โหสนับสนุนการชุมนุมขนาดนั้น
ศาลจะ อืม
แล้วก็ขับรถผ่านมาให้ขึ้นรถตู้อย่างที่อาจารย์วิโรจน์
ฮะ
ขับรถผ่านมารับผมไปเนี่ย
ฮะ เจอจันฮะ
วันนี้พี่ถึกยังบอกแล้วเรื่องที่ผมไปนั่งกินอยู่กับสวนเงินมีมาวันนั้นด้วยเนี่ยจะโดนไปด้วยไหม
ฮะ จะโดนไปด้วยไหมนะหรือผมถามคำถาม
เออ
พี่ถึกอะเหรอ
ง่ายๆว่าถ้าพี่
เออ
พี่ถึกโดนแต่ว่าอีกสัก
แท็กซี่ขับไปแล้วจะยังไง
4-5 ปีรอตอนพี่ถึกเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีก่อน
<laughs>